เอาละ ตอนนี้ความคืบหน้า เกี่ยวกับปัญหาของการตัดสินสัปดาห์ที่ผ่านมาไปถึงไหนแล้วพี่หลังจากเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไปการมีการไปพูดคุยประชุมกับคุณสมหมายสกุลเมธา
อ๋อเรื่องนั้นก็ ตกลงกันได้นะก็คือเขา
อืม
ตกลงว่าเขาโทรมาขอโทษแล้วก็นัดกันมาขอขมาที่นี่แต่ในส่วนที่เขาจะให้เข้าหรือไม่ให้เข้าอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของ
อืม
ทางผู้ใหญ่ของสนาม
อืมอืม
นะครับของสนามของทัพอากาศ
อ่า
ส่วนโปรโมเตอร์กับ กับอาจารย์ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรครับ
อ่ะแล้วก็ การตัดสิน ที่ผ่านมา
การตัดสิน
ทุกคน อยากจะทราบว่ามัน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 เกิดอะไรขึ้นมันมันผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงพี่ดอน
คือความจริงมันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะฮะเรื่องผลการตัดสินเนี่ย
อืม
เอ่อกรรมการสองคนก็ให้น้ำเงิน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ให้เสมอ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็กรรมการก็ชูมือเสมอแต่
แล้วชูชูน้ำเงินชนะวันนั้นอ่ะ
ก็ถูกต้องแล้วแต่ทีนี้ว่า
อ่า
ด้วยความที่ว่าผมเผลอเลอหรือประมาทไป
อ่า
ไปเขียนใบที่สรุปคะแนนอีกใบหนึ่งเนี่ยเพื่อให้โฆษกประกาศ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับผลการ แพ้ชนะอะไรอย่างนั้นนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรอก
อ่า
แต่ว่าเราเราผิดเองที่ว่า เบลอ หลงไปไปไปใส่ เอ่อน้ำเงินเป็นแดงแดงเป็นน้ำเงินมันก็เรื่องเรื่องของเรื่องมันแค่นั้น
เป็นผิด อันนี้คือ
ครับ
ขออนุญาตถามพี่ดอสแบบตรงๆเลยอันนี้พี่ดอสยอมรับใช่ไหมว่าพี่ดอสเป็นคนผิดเอง
อ๋อผิดผิดผมก็
อ่า
ยอมรับผิดอยู่แล้ว
อ่าเพื่อจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการทำงานต่อไป
นะ ใช่ใช่เพราะเราก็ยอมรับอ่ะ
อ่า
ว่ามันผิดเอง
อ่าแล้วทีนี้แฟนมวยก็สงสัยอีกอย่างที่พี่ดอสรู้อ่ะผมเชื่อว่าพี่ดอสก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อย่างเรื่องของใบคะแนน
เรื่อง ครับ
วันจันทร์ใช่ไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยวันวันจันทร์ที่เท่าไหร่นะยี่สิบ
ครับ
ถูกไหมแต่ว่ามีเป็นบางใบที่เขียนวันอาทิตย์อะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นพี่ดอสอธิบายหน่อย
ครับ อ่า ผมถามเขาแล้วครับมันเบลอกันทั้งนั้นนะวันนั้นเนี่ย
อ่า
คืออดนอน
อืม
ไปตัดสินที่สระบุรีสิบเจ็ดคู่
อืม
นะครับแล้วก็ เอ่อ รายการของอะไร ท่านสารวัตรจรูญอ่ะกอเกียรติภูมิ
อ่าอ่าอ่าครับ เลิกงานกันดึก
ดึกกว่าจะทานข้าวต้มกันแล้วก็ สิบเจ็ดคู่อ่ะ
อืม
ให้สิบสิบเจ็ดคู่
สิบเจ็ดคู่มันก็ดึกแล้ว
ดึกมาถึงนี่แล้วผมก็ต้องมาทำการบ้านต่อ ทำการบ้านอะไรก็คือผมต้องเปิด YouTube ดูนักมวยแต่ละคนเนี่ย ในของวันจันทร์เนี่ย ชกอย่างไรแล้วก็เราจะเอากรรมการคนไหนที่เหมาะสมกับผู้นั้นเนี่ย ห้าม ตัดสินให้คะแนน ผมต้อง ทำการบ้านถึงเช้าอ่ะเช้า ก็เบลอกันหมดเกรียงไกรเกรียงไกรที่เขียนวันจันทร์เป็นวันอาทิตย์ก็ เช้าเขาก็สอน สอนหนังสือ
ไปสอนหนังสือต่อ
ที่โรงเรียนกีฬา เอ่ออ่างทอง ก็ผิดมันก็ยอมรับผิดทุกคนเรามันผิดพลาดได้
อันนี้
เราไม่มีเจตนาที่จะ
พี่ดอสยืนยันได้ใช่ไหมว่าไม่ได้ไปมาไม่ได้เป็นการเอาใบคะแนนเก่ามาใช้
อ๋อไม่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 ฮะเพราะว่าชื่อนักมวยเขาก็เขียนถูก
อืม
ใช่ไหมฮะ
อ่า
แดงชื่ออะไรน้ำเงินชื่ออะไร
อ่า
คู่ที่เจ็ด
อ่า
มันก็ถูกต้องหมดแล้ว
อ่าผิดเพียงแต่ว่าผิดช่องนั้นอย่างเดียว
มันผิดแค่วัน
เป็นวันอาทิตย์
เท่านั้นเองครับ
อ่าครับอ่าแล้วถึงทีนี้จากนี้ไปพี่ดอส จะดำเนินการยังไงเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดพวกเนี้ย
เรา เราก็ ระมัดระวังมากขึ้นนะฮะบอกทุกคนระมัดระวังมากขึ้น เอ่อไม่ว่าจะการเขียนคะแนน นะฮะการตัดสินบนเวทีการห้ามเราก็ต้องเอ่อ สอนเข้าไปปรับปรุงเข้าไปให้มันดีขึ้น ก็ตามที่เห็นภาพทุกวันนี้นะฮะ แล้วสำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่อง เอ่อความสุจริตความยุติธรรม เราเราเราต้องมี ครบ ไม่ไม่ไม่ ถ้าถ้ามันมีใครมีเบาะแสหรือว่า
ไม่เป็นไร
เอ่อ อะไรไม่ดีก็ก็ผมน้อมรับฟังแล้วเอาไปแก้ไขทั้งหมด
อืม อันนี้พี่ยพี่ดอสยืนยันใช่ไหมเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาใช่ไหม
อ๋อ ยืนยืนยันนอนยันเลยฮะ
ยืนยันนอนยันเลยนะ
เพราะว่านั่นมันเป็นวัตถุประสงค์ของ
อ่า
เสี่ยหมาย
อ่า
นะฮะ กับกับผมอ่ะ
อืม
มันมีเป้าหมายเดียวกัน
ก็ อย่างที่ทุกคนทราบอะที่ผ่านผ่านมาใช่ไหมหลายๆนัดที่ผ่านมามวยมันชกสนุกแล้วพี่ดอสก็ตัดสินได้ดีกรรมการในทีมอะทั้งหมดอะใช่ไหมตัดสินได้ดีได้รับการยอมรับมวยสามสิบหนึ่ง สี่สิบหนึ่ง ห้าสิบหนึ่งพลิกแล้วก็พี่ดอสก็ไม่ปิดโอกาสคือหมายถึงว่าเปิดโอกาสให้ยันยกสุดท้ายใช่ไหมไม่มีการปิดกล่องใช่ไหมในการตัดสิน
ครับไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอนนะถ้าเราดูว่า
อ่า อืม
เขามีความพยายามอาวุธเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็เราดูอาการมวยด้วย
อืม อ่า
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ทุกคนนะมั่นใจว่า เราไม่มีการปิดกล่อง
อืม
นะมีโอกาสชนะได้ มวยไทยมันมีโอกาสชนะได้ทุกวินาที
ให้โอกาสทุกคน
ครับผม มีโอกาสทุกวินาที
หลักการถามหลักการเลยนะ พี่ดอสให้เครดิตมวยเดินไหมหรืออะไรดูที่อาวุธดูบรรยากาศดูสีเสื้อดูหน้าเสือดูสภาพแวดล้อม
เอ่อ
เอาผมถามพี่ดอสแบบตรงไปตรงมาอย่างสีเสื้อหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมราคาจะมากดดันได้ไหม
นี่ ไอ้สิ่งแวดล้อมไม่ไม่ไม่ กดดันผมไม่ได้ นะที่ผ่านมานะ
อืม
ผมผมยืนอยู่ตรงที่ว่า เอ่อ ถ้ารับได้ก็รับรับไม่ได้ก็
พี่บาง
ก็เราก็ไม่ได้ยึดติดตรงนี้แต่ว่าเราเรายึดติดความจริง
อืม อืม
นะฮะเรายึดติดความจริงความถูกต้อง ครับความ
เอากติกาเป็นหลักใช่ไหม
ต้องฮะ
อ่าดูกติกาเป็นหลักใช่ไหม
หนูกลับด้วยนะ
ดูกติกาเป็นหลักนะครับอ่า
กติกาเป็นหลัก อาวุธนำหน้า
อ่าอาวุธนำหน้าราคาบรรยากาศสภาพแวดล้อมอีกว่ากันอีกทีนึง
ว่ากันอีกทีนึง
อ่าอ่าวันนี้สิ่งที่พี่ดอสอยากจะเปิดใจกับ สื่อมวลชน กับแฟนมวยกับทุกๆคนอ่ะที่เกี่ยวข้อง
ก็อยากให้เป็นกำลังใจกับ น้องๆ ทีมงานนะฮะว่า ทุกคนมีความตั้งใจเพื่อ วงการมวย ก็อย่าให้เขา ผิดนิดผิดหน่อยก็ อภัยกันได้ก็อภัยมันผิดแบบบริสุทธิ์นะฮะซึ่งเราจะหาหายากนะช่วงนี้ชั่วโมงนี้ของวงการมวย ที่ ตัดสินมีความยุติธรรมตรงไปตรงมา ไม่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  ไม่เอาเรื่องอมิตรสินจ้างอะไรพวกนี้เราไม่เราไม่ยุ่ง แล้วก็ มันผิดก็ ค่อยๆคุยกันนะครับแล้วก็ ช่วยๆกันเป็นกำลังใจให้กันนะอย่าซ้ำเติมกันเท่านั้นเองครับ แล้วพวกเราก็จะสู้ต่อไป
มีปัญหาอะไรแนะนำพี่ได้ใช่ไหม
แน่นอนได้ครับ
อ่าแล้วก็ถามต่อเมื่อกี้พี่พูดไปนิดนึง
ครับ
ใช่ป่ะปัญหาที่มันเกิดใช่ป่ะพี่รู้สึกความรู้สึกนะ
ครับ
ของพี่แล้วก็ของกรรมการทั้งทีมอ่ะทั้งชุดอ่ะ
ครับ
รู้สึกเสียขวัญแล้วก็กำลังใจไหมรู้สึกขวัญหนีดีฟอร์ไหม
ก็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  ไอ้ ไอ้เสียขวัญไม่เสียขวัญแต่ว่า เสียกำลังใจนะฮะเพราะเราก็ตั้งใจทำเพื่อ ทุกๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเซียนมวย โปรโมเตอร์ แล้วก็ ทุกๆอย่างนะ ที่เราตั้งใจทำให้มันดีขึ้นให้ทุกคนยอมรับ
ครับ
นะครับ สร้างศรัทธา แต่พอมาเจอแบบนี้เราก็ธรรมดา
อ่า
นะหมดเสียกำลังใจแต่ก็ได้กำลังใจจาก ผู้ใหญ่เสี่ยยศ นะครับเสี่ยสมยศ เอ่อ เสี่ยหมายแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ทุกๆคนทุกท่านเลย ให้กำลังใจว่าอย่าเลิกอยู่ต่อช่วยกันก็โอเคครับ
อ่ะ ครับอ่ะทีนี้ถามต่อนิดนึง
ครับ
วันจันทร์ที่ผ่านมา ที่นี่มีปัญหาพอวันอังคารได้รับการท้าบทาม <laughs> วันไหนวันวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ อ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาได้รับการท้าบทามให้ไปทำหน้าที่ที่รังสิตเป็นไงบ้างไปรังสิตมา
วัน อ๋ออ๋อครับที่ที่แรกก็ เขาหา ผมผมวันแรกเลยรุ่งรุ่งขึ้นที่เขามีเรื่องกัน
อ่า
ครับเขาก็มีทีมงานมา
มีปัญหาวัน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 อังคาร
วันอังคารครับครับวันพุธก็มี
วันเกิดเสียเนาอ่าใช่ไหม อ่า
วันพุธก็มีทีมงานมาติดต่อผมก็เลยบอกว่า เออให้ให้หากรรมการ เออที่อื่นก่อนหรือกรรมการกลางอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาจะหากันนะ เออเอาเอาอย่างนั้นก่อนแต่ถ้าไม่ได้จริงๆค่อยว่ากัน แล้วก็หาไม่ได้วันพฤหัสเขาก็โทรหาผมก็ โอเคเราก็วงการมวยด้วยกัน
อืม
นะ คุณโบ๊ทก็รู้จักกันสนิทกันนะเขาก็ ไปช่วย แต่เราตกผมตั้งใจไว้ไปช่วยสองนัดเพราะว่า ภารกิจผมเยอะ และอีกประเด็นหนึ่งเนี่ย การทำงานสองที่เนี่ยมันมัน มันเขาจะไม่ค่อยทำกัน นะฮะ เพราะอะไรเพราะว่า เกิด เอ่อ ไปทำเสียตรงนู้นน่ะเราจะมาตัดสินต้นสังกัดไม่ได้ นึกออกนะเอ่อเด็กก็จะต้องถูกดอกถูกอะไรไปใจอ่ะมันไป แต่ว่า หลักการมันเป็นแบบนี้เราก็ไปช่วยต่อไม่ได้
แล้วพรุ่งนี้ต้องไปช่วยไหม
ก็เหลือคงเหลือนัดหนึ่งแต่ว่าตัวผม
อ๋อ อ๋อคือชั่วคราวใช่ไหมพี่
ผมตัว ครับ
อ่ารับปากคือพี่รับปากเขาไว้สองนัด
ผมมีผมก็มีงาน ครับ
อ่าวันพรุ่งนี้อีกนัดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้ววันศุกร์ใครตัดสินแทน
เออถ้าพี่ไม่ไปแล้ววันศุกร์อ่ะ
วันศุกร์ก็เดี๋ยวเขา
ของเขาเริ่มวันที่ห้าครับน่าจะเดือนหน้า
เขาเขาเขา อ๋องั้นก็ เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องคุยกัน
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่
นะแต่ว่าผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ใช่ไหม
ผมจะเสียงานทาง ผมมีมีงานอยู่ที่ปอยเปต แค่ที่นี่วันจันทร์วันเดียวผมยังมาบ้างไม่ได้มาบ้างเลย
อืม
ผมก็
เดี๋ยวมีงานปอยเปตเนี่ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
ต้องเข้าใจ
อ่า
อาจารย์เนี่ยก็ทำธุรกิจขายน้ำดื่ม
นะฮะ
ไม่ได้ว่าเดี๋ยวจะไปปอยเปตแล้วไปเข้าบ่อนไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่
<laughs> ไปขายน้ำอะไรเปิดตลาดที่ปอยเปตขายน้ำเนี่ยน้ำดื่มนี่แหละอ่า
อืม
เอาพี่ดอสสุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับ
ก็ฝาก
แฟนมวย
ฝากแฟนมวยทุกๆท่านนะ เอ่อช่วยๆเป็นกำลังใจกันนะฮะแล้วก็มีอะไรที่แนะนำ บอกกล่าวก็เรายินดีรับฟังเสมอเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ปรับปรุงมาตลอด นะไม่ไม่ได้ไม่ได้นิ่งดูดายนะ
อ่ะ
โอเคครับ